อีกภัยหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะมีลูกมีหลานทั้งหลายการได้ร่วมพูดคุยกับใครผ่านทางช่องทางโซเชียลทางออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยต้องระมัดระวังการถูกหลอกลวงและอาจจะถึงขั้น มันมีความเสียหายเกิดขึ้นหลายต่อหลายอย่างจนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะเพราะว่าถูกหลอกลวงในกรณีนี้เนี่ยนะคะทางด้านของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดปฏิบัติการคอสเพลย์อวตารบุกรวบหนุ่มคอลเซ็นเตอร์บริษัทมือถือชื่อดังแห่งหนึ่งไปหลอกลูกสาวตำรวจวัย สิบสี่ ปีนะคะ ถ่ายโป๊เปลือยก่อนจะแบล็กเมลนะคะจนเหยื่อเครียดฆ่าตัวตายพอไปจับกลุ่ม ปรากฏว่าโอ้โหเจอคลิปลามกเด็กเป็นจำนวนมาก หกโมงเช้าวันนี้นะคะพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์พร้อมด้วยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจบกปคมบกปปปและบกปอท เปิดปฏิบัติการคอสเพลย์อวตารนำหมายค้นศาลจังหวัดปทุมธานีเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับสองร้อยสิบสอง ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีจับกุมตัวนายปิยบุตรอุไรงามอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ต้องสงสัยใช้สื่อสังคมออนไลน์และแพลตฟอร์มต่างๆทางอินเทอร์เน็ตแสวงหาประโยชน์ทางเพศกับเด็กและสตรี จากการตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวมีลักษณะเป็นบ้านพักสองชั้นมีรั้วรอบขอบชิดเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบนายปิยบุตรกำลังเตรียมตัวจะออกไปทำงานนอกบ้านเจ้าหน้าที่จึงแสดงหมายค้นขอเข้าตรวจสอบภายในบ้านพบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเมื่อตรวจสอบข้อมูลภายในพบไฟล์รูปภาพและคลิปวิดีโอโป๊เปลือยหรือสื่อลามกอนาจารเกี่ยวกับเด็กเป็นจำนวนมากค่ะพร้อมกับพบหมายเรียกเข้าให้ปากคำนะคะในคดีลักษณะดังกล่าวจากท้องที่อื่นๆอีกหลายหมายจึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานพร้อมคุมตัวมาสอบปากคำสำหรับปฏิบัติการดังกล่าวนี้สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งพร้อมครอบครัวเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปปว่าน้องไข่มุกนามสมมุติอายุ สิบสี่ ปีเป็นลูกสาวของตนเองก็คือในตำรวจนี่นะคะได้บอกว่าได้ถูกผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ซึ่งเป็นบัญชี Account Application Discord และ TWITTER ปลอมหรืออวตารทักข้อความมาทำทีตีสนิทก่อนล่อลวงให้ส่งภาพโป๊แลกเงินแต่เมื่อได้ภาพไปแล้วกลับนำภาพดังกล่าวมาข่มขู่แบล็กเมลด้วยการให้วิดีโอคอลแล้วก็สั่งให้ทำในสิ่งที่ตนเองต้องการ ในทางลามกอนาจารหากไม่ยอมทำตามจะนำภาพดังกล่าวไปเผยแพร่จนทำให้น้องไข่มุกเกิดความเครียดตัดสินใจผูกคอตายในเวลาต่อมา หลังทราบเรื่องตำรวจบกปปปจึงประสานข้อมูลร่วมกับตำรวจบกปคม บกปอทร่วมกันแกะรอยสืบหาเบาะแสของคนร้ายรายนี้จนทราบว่าเป็นนายปิยบุตรซึ่งทำงานเป็นพนักงาน call center อยู่ที่บริษัทสื่อสารแห่งหนึ่ง อีกทั้งจากแนวทางการสืบสวนก็ยังพบว่าแม้จะเกิดเรื่องสลดดังกล่าวขึ้นแต่ตัวนายปิยบุตรกลับไม่มีท่าทีสลดใจหรือสำนึกในความผิดของตนเองยังคงมีพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวเช่นเดิม คือล่อลวงเด็กสาวในกลุ่มคอสเพลย์คนอื่นๆให้ส่งภาพโป๊เปลือยโชว์ของสงวนของลับมาให้จากนั้นก็จะบันทึกภาพนั้นไว้แล้วก็นำไปหาประโยชน์ให้ตนเองซึ่งถือเป็นภัยร้ายต่อสังคมและเยาวชนเจ้าหน้าที่จึงเร่งแกะรอยสืบหาพยานหลักฐานจนนำมาสู่การเข้าจับกุมตัวได้พร้อมของกลาง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการสอบสวนในช่วงแรกนายปิยบุตรให้การภาคเศษรับเพียงว่าเก็บคลิปภาพเด็กสาวในโทรศัพท์จริงแต่เป็นเด็กสาวที่เคยพูดคุยกันหรือแฟนสาว ซึ่งก็รวมไปถึงภาพที่เขานั้นเซฟมาจาก TWITTER ต่างๆเพราะว่าเป็นคนชอบสะสมภาพสาวแต่งคอสเพลย์ โดยไม่ได้มีการข่มขู่หญิงสาวเหล่านั้นแต่อย่างใดก่อนที่ภายหลังจะยอมรับว่าเคยมีการข่มขู่เหยื่อว่าจะเอาภาพไปปล่อยตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆจริง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามความผิดซึ่งหน้าก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกกสามบกปคมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป